สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกุลุพินศิริกมลนะคะ รหัสนิสิต5510554339ค่ะ
นางสาวสุธาสินี พัฒนปราการ 5510554886 ค่ะ
Sec 350ค่ะ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึง IC ตัวแรกนะคะ ก็คือ IC รหัส 74LS138 ค่ะ ซึ่ง IC ตัวนี้จะทำหน้าที่เปลี่ยน binary 3 บิตค่ะ เป็น 8 บิต โดยที่เราจะป้อน input เข้าไปนะคะ ที่ขา A B C ค่ะ เป็น binary 3 บิต แล้วก็จะออกมาเป็น output ที่ขา Y 0ค่ะ ถึง Y 7ก็คือ 8 บิตนะคะ โดยที่เราจะทำให้ IC ตัวนี้ทำงานโดยต่อขา enable ค่ะ เป็น 5 โวลต์ค่ะ เราจะมายกตัวอย่างกรณีการทำงานของ IC ตัวนี้นะคะ กรณีแรกคือเราจะให้ทั้งขา A B และ C เป็น low ให้หมดค่ะ โดยเราจะต่อเข้ากาวค่ะ ผลที่ได้ก็คือ output ตัวแรกจะดับนะคะ ส่วนตัวที่เหลือจะติดค่ะ กรณีที่ 2 จาก low หมดเราจะให้ขา A ค่ะ เป็น high แล้วก็ขา B กับ C เป็น low เหมือนเดิมค่ะ กรณีที่ 2 ที่จะได้ก็คือ output ตัวที่ 2 จะดับค่ะ แล้วก็กรณีที่ 3 ที่จะยกตัวอย่างก็คือจะให้ขา B เป็น high ค่ะ แล้วก็ A กับ C เป็น low เหมือนเดิม Output ที่ดับตัวต่อไปก็คือตัวที่ 3 นะคะ จะเห็นว่า Output มันจะดับเรียงกันไปค่ะ ถ้าทำกรณีอื่นมันก็จะดับเรียงกันไปเรื่อยๆ ตาม Data Sheet ค่ะ อันนี้คือการทำงานของ IC 74LS138 ค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นการอธิบาย IC 74139 นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกช่างมัน
มันมีขั้นข้างในอยู่
ซึ่ง IC ชุดนี้จะเป็น IC ที่ถอดรหัส binary จาก 2 บิตเป็น 4 บิตค่ะ แล้วก็ใน 1 IC 1 ตัวเนี่ยจะมี 2 ชุดด้วยกัน แล้วก็การทำงานจะทำงานที่ logic 0นะคะ ในบอร์ดเราก็เลยจะต่อ G1 ที่เป็นขา enable ลงกาว ส่วน G2 จะต่อลง VCC ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะทดลองให้ดูนะคะ ตอนแรกก็คือเดี๋ยวจะต่อขา A แล้วก็ขา B เป็นแบบ low แล้วก็ low ค่ะ ถ้า A กับ B เป็น low ทั้งคู่นะคะ ขาที่ติดจะเป็น3 LED ที่ติดจะเป็น3ตัวนี้ค่ะ ข้างหน้า LED ตัวแรกจะดับ ต่อไปจะเป็นให้ A เป็น high แล้วก็ B เป็น low ค่ะ
A เป็น high A คือขา A คือขาสอง
จะสังเกตว่าตัวที่ติดจะเป็นตัวที่2กับตัวที่ไม่ติดนะคะ จะเป็นตัวที่2ค่ะ ที่เหลือก็จะติดหมด ต่อไปก็จะให้ A เป็น low B เป็น high ค่ะก็ถ้า A เป็น low B เป็น high นะคะ ตัวที่3ก็จะดับ ตัวอื่นก็จะติดหมดค่ะ ก็ถ้าทำไปเรื่อยๆ มันก็จะติดดับต่อไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแนะนำเกี่ยวกับ IC 7474 นะคะ ซึ่งมีวงจรดังต่อไปนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็ IC 74LS74 นะคะ จะเป็นภายในเนี่ยมี D flip flop ทั้งหมด 2 ตัว มีหลักการทำงานก็คือ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเนี่ยจะต่อขาเคลียร์เข้าที่ Active Low นะคะ แล้ว output ของ Q เนี่ยก็จะมีผลออกมาตรงข้ามกับขา preset ค่ะ เราก็จะทำการทดลองให้ดูนะคะ
เปลี่ยนค่ะพี่เซตให้ดูค่ะ
ก็เราตอนแรกจะให้ขา preset อยู่ที่ Active Low ค่ะ ไฟก็จะติด
เพราะว่าผลที่ได้มันจะตรงข้ามค่ะ
ค่ะ แต่ว่าพอเราเปลี่ยนขา preset เป็น Active High ไฟก็จะดับนะคะ ก็คือมันจะตรงข้ามกันค่ะ
ค่ะ ถัดจาก 7474 ก็จะเป็น buffer นะคะ ใช้ IC เบอร์ 125 ค่ะ 74LS 125 ไอตัว buffer เนี่ยค่ะ มันจะมีการทำงานแค่ว่าเราป้อนตัวไหนเข้าไป ตัวนั้นมันก็จะออกมา ไอตัว 125 นี่นะคะ ตัวหนึ่งจะมี buffer ทั้งหมด 4 ชุดค่ะ
มีอยู่ที่อันที่สอง
แล้วก็จะลองทดสอบให้ดูนะคะ ว่าถ้าเราใส่ไอ้ buffer นี้เป็น active low นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการให้ไฟติดปุ๊บ เราก็จะป้อนไฟต่ำเข้าไปค่ะ ก็คือต่อ ground ค่ะ ไฟก็จะติด ต่อไปถ้าเราป้อนไฟสูงเข้าไป ไฟก็จะดับค่ะ นี่เป็นการทำงาน อ้าว หยุดแล้วเหรอ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ